เราคือผู้หญิงทำมาหากิน ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากิน
ว้า
ทำมาหาผู้หญิงทำมาหา
ว ยั่วยั่ว ยั่วยั่วจ้ายั่วยั่ว ยั่วยั่วจ้ายั่วยั่วเฮ้ยเปิดรายการก่อน
มันไปยัง
เอาแรงก่อนไม่ได้เหรอ
มาแล้วมาแล้วตายแล้ว
แล้วก็ให้แม่ก่อน
เอามาคุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน คุณผู้ชมคะเราเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่องวัน31
อุ้ยอร่อยมาก
ใช่แล้วค่ะ
คุณแม่ อะไรคะพอบอกให้หวัดดีต้อนรับคุณผู้ชมเสร็จมันก็จับช้อนกันเลย
ก็เมื่อกี้คุณแม่ว่าไงบอกว่า
ไกลไปไกลไปไกลไป
มีความสุขสวัสดีก่อนไม่ใช่เหรอ
ก็บอกเจอแพรแวดเข้าไปแหมไอเราก็ไม่ใช่จะย่อยกับเขาเหมือนกันนะถ้าเป็นไอสองคนนั้นมันกินจะไม่ว่าอะไรเลยพี่สุเราเป็นผู้ใหญ่กว่าเขานะ
จ้ะ แล้วเราล่ะแล้วเราอะกาไฮเราใช้ช้อนส้อมแต่คุณนายมือ
ไม่หัวกุ้งอ่ะมันไม่ได้นะมันต้องมืออย่างเดียวเลย
อ๋อแหมคุณผู้ชมค่ะกินยั่วมากตอนนี้กำลังเป็นเวลาอาหารกลางวันพอดีเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ
ต้องบอกให้คุณผู้ชมว่านี่ คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในรายการเราต้องบอกเลยว่าปูดองมาจากร้านบ้าน
ค่ะ
ปูไข่ดอง
ปูไข่ดอง
ใช่แล้วค่ะ
คุณผู้ชมเริ่มจากแค่ขายวันละ4ตัวนะยังเอามือก่ายหน้าผากเลย ตอนนี้เดือนละ4 ล้าน
4
โอ้โห ทำได้ยังไง
ฉันอยากจะไปเอาไอ้ตัวปู4ตัวนั้นอะมาสัมภาษณ์มากเลย ว่ามันรู้สึกยังไง
มันเป็นวิญญาณไปแล้วคุณแม่
จาก 4 ตัวกลายเป็นเดือนละ4 ล้านได้ยังไงอะ
คุยกับเจ้าของไหม
นะ
อ้าวขอต้อนรับพี่โน้ตค่ะจากร้านบ้านปู
อ่ะเด็กๆ
ปูไข่ดอง
ไข่ดอง
เอาเด็กๆเด็กๆอาหารที่สั่งมาเลย
สวัสดีครับ
โอ้โหสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี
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 ครับ
ค่ะ
ค่ะพี่โน้ตค่ะ
โอ้โหกล้ามคุณโน้ตนี่ไม่แพ้กล้ามปูไม่แพ้กล้ามปูเลย
ไม่ เมียมาพี่เมียมา
ใช่ ใช่ ไหนคนไหนเมียคนไหนเมีย
เมียอยู่นู่นแอบอยู่
คนไหนเมียเมียสวัสดีค่ะ
ค่ะโอ้ สวยอ่ะ
เขาบอกว่าสูตรน้ำปลา
สวย
ครับ
กวนเนี่ยนะเป็นสูตรทุกทีเราจะได้สูตรยาผีบอกใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้สูตรน้ำปลากวน
มาจากไหน
มาจากภรรยาครับ
เมียบอก
เหตุเกิดจากทำให้ภรรยากินแล้วภรรยาก็ถ่ายไลฟ์ Facebook
ค่ะ
ประมาณว่าอวดเพื่อนว่า
นี่ผัวฉันทำให้กินนะ
อ่า
แค่นั้น แล้วก็ทะเลาะกันนะก่อนทำคือทะเลาะกันเรื่องกินปูดอง
ทำไมอะฮะ
ผมไม่อยากกินไงผมก็เลยบอกว่ามันสกปรกมันมีแต่ขี้โคลนเราไม่กินหรอก
อืม อืม
เถียงกันไปเถียงกันมาผมขับรถไปถึงอ่างศิลาเลย
โอ
ซื้อ้ปูกมา4 ตัว
โมโหไปซื้อปู
ก็เมียสั่ง <laughs> กลับมาทำให้ภรรยากินที่บ้านแล้วภรรยาก็ถ่ายไลฟ์ Facebook
เออ
แล้วก็มีคนขอซื้อ
อ๋อ
คนที่ขอซื้อก็คือเพื่อนผมเอง
อ๋อ
คือตอนที่ไลฟ์ Facebook เราก็โมโหใช่ไหม
แสดงว่ามันต้องน่ากินมากๆอ่ะพี่
ไม่ผมปากไม่ดี
กำลังไลฟ์อยู่
เราก็ไลฟ์แล้วก็พูดจาแบบเราก็โมโห
อ้าวไปเลยมา
แม่งน่า เพื่อนก็แบบมันคงสะใจที่ผมแม่งโดนอ้า แม่งก็สั่งผม
คือแบบ
เออ
สั่ง30 ตัว
ฮะ
อ๋อหมายถึงว่ามีออเดอร์เข้ามาเหรอ
ก็ออเดอร์ที่ 30 กล่องนั้นน่ะ
อ๋อ
เออ
ผมทำ4 โมงเย็นเลิกตี
อ๋อ
4:30
โอ้โห
ไอ้และ
ทำกับภรรยา2 คน
ไอ้เคี่ยวน้ำปลามันใช้เวลานานไหมอ่ะ
ไม่นานครับประมาณสักครึ่งชั่วโมงแต่มันจะนานตอนที่เราชิมเนี่ยแหละครับ
อันนี้เราคิดเองเหรอไอเมนูเคี่ยวน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้น้ำปลากวนเนี่ย
ใช่ครับคิดเองครับชื่อก็เมียตั้งครับตั้งเอง
อ๋อเหรอ
คือว่า
ไม่เสียงหน่อย
ตอนแรกเนี่ยเราทำปูดองน้ำปลาผมก็ไปเปิด Google
ครับ
ค่ะ
ว่าเขาทำยังไงเพราะว่าไม่มีใครบอกว่าเขาทำน้ำปลาแบบไหนผมก็เลยคิดเอง
อ่า
อ๋อ
ก็มั่ว
ดวงเนาะ
น้ำปลา
นี่คือที่มานะที่มานี่
นี่คือที่มาครับนี่คือที่มา
งั้นแสดงว่าปากของภรรยาเสถียรมากนะ คือแบบชิมจนรสเนี่ยขายได้หมายถึงว่าทุกคนกินแล้วอร่อยอ่ะ
ขอชิมด้วยนะ
เขาก็น่าจะชิมแล้วมันก็มีสูตรวันแรก
ลองเล่าซิว่ากินแล้วมันรสชาติยังไง
มัน
มัน
ขอโทษนะพี่โน้ตเราเป็นคนไม่กิ
มีสูตร
ต้องบอกเลยนะ
นของที่มันดิบ
ปูดอง
นะว่า
เพราะฉะนั้นพี่ไฮเนี่ย
อันนี้ถ้าทำไม่ดีจะเหม็นคาวมากเพราะมันสดอันนี้ไม่มีกลิ่นเลยแล้วก็นัวมากไม่เค็มไม่เค็มแบบไม่เค็มโดอ่ะมันจะแบบมันละมุนนะถ้าได้ข้าวร้อนๆมีสักถ้วยไหมมีสักถ้วยไหม
จริงเหรอ เออ
เอามาขยำมันจะอร่อยมาก
คือน้ำปลาดีๆเนาะมันจะ
อ๋
ใช่
แบบ
อเราต้องทำอะไรกับปูไหมคะ
ทุกวันนี้เลยครับไม่
หมายถึงว่าตอนที่เอามาใหม่ๆเพราะว่าปูมันไม่ได้สะอาดอย่างนี้อ่ะ
เออเราต้องมาล้างมาแช่มา
ตอนนี้เราเอาปูเป็นๆมาแล้วก็มาล้างมาขัดทำความสะอาด
แล้วเราต้องให้มันคลายอะไรออกไหม
มันไม่คล้ายว่ามันมีไข่พี่ถ้าเกิดเป็นปูเนื้อเราทิ้งเขาไว้แป๊บหนึ่งกระเพาะอาหารเขาก็จะย่อยเศษอาหารออกแต่เป็นปูไข่มันจะไม่เป็นอย่างนั้น
อ๋อ อ๋อ
เราก็นอกน้ำแข็งแล้วก็ทำความสะอาด
เพิ่งรู้เนอะ
ใจ
ขออนุญาตอย่างเนี้ยเมนูนี่คือเมนูอะไรครับ
ครับ ปูผัดพริกขี้หนูครับ
โอ
รสชาติมันจะเน้นไปที่
้
ชิมเลยครับพี่
นั่นปูหรือเต่าคะคุณคะ
ถ้าสอง ตัวหนึ่ง2 โลนี่ประมาณขายประมาณเท่าไหร่
ขายประมาณสัก 3,000 บาท
นี่คุณผู้ชมถ้าจะกินให้ถูกนะปูไข่มันต้องขยำมาข้าวอย่างนี้ถูก
ครับ
อย่างนั้นใช่ไหม
ไหมฮะ
Oh yeah.
และอันนี้เป็นกุ้งอะไรคะ
กุ้งลายเสือครับ
กุ้งลายเสืออัน
ที่อยู่ในวังที่เราเลี้ยงปูว่าเป็นกุ้งลายเสือแบบนี้
ชื่อเมนูอะค่ะชื่อ
อันนี้กุ้งทอดกระเทียมแบบ
ทอดกระเทียม
simple เลย
แต่เมื่อกี้สูตรชิมไปน้ำมันจะออกเค็มๆหวานๆอร่อยมากอะ
ดูดิคุณผู้ชมค่ะขออนุญาตใช้มือนะ
ตัวเบลเลอร์พี่แหม่มโชว์เลย
ดูดิตัวเบอเอิ้งเลยอ่ะดูดิ
ครับ
ปลา
อันนี้ปลาเอาไว้ทำอะไร
กับซุปเนี่ย
เป็นปลาทำเป็นซุปครับเดี๋ยวผมขออนุญาต
พี่โน้ตจ๋า
ให้
อ๋อ
ทำให้ดี
พี่โน้ตทำ
มาพี่โน้ตลอง
กว่า
ซุปปลา
ทำดูดิ
เป็นปลากุสลาดครับปลาเก๋าแดง
กระพง รู้สึกว่าพี่โน้ตเนี่ยเขาจะเชียร์ปลามากเลยแสดงว่าปลาเขาต้องแน่จริงเนี่ยนะ
ปลาไม่ใช่
พี่โน้ตจ๋าทุกวันนี้ไปเอาของมาจากไหนหมายถึงว่าเราไปรับจากไหนมันถึงจะสดอย่างปูอ่ะปู
ปูเรามีทั้งบ่อเราเอง
อ้า
นะ
แล้วก็มีนำเข้าคือฟาร์มมันไม่ใช่เป็นฟาร์มแบบลงเงินลงทุนอย่างนั้นเราไม่ได้มีตังค์
ว
อืม
อ่า
เราไปเช่าที่แบบริมทะเลอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม อืม
แล้วก็ปล่อยมันไปโตก็โตไม่โตก็ช่างมัน
ตัวในธรรมชาติเลย
อืม
แล้ว
อย่างนี้
เป็นไงคะ
ก็พอได้พอได้
success ไหมกับการ ทำบ่อ
คือพอมันเป็นเกษตรแบบกึ่งพอเพียงอย่างเงี้ยครับ
อืม
เราก็ยังไงเราไม่ขาดทุนแน่นอนกำไรมากกำไรน้อยอยู่ที่เรา
อืม
manage ขายของได้หรือเปล่า
เราจะสรร
อันนี้
ใช่ใช่อยู่ที่เราจัดสรร
พี่โน้ตมีหน้าร้านด้วยหรือเปล่าคะ
ตอนนี้เรามีหน้าร้านออนไลน์ปัจจุบันมีอยู่ประมาณสัก70 สาขา แล้วก็มีตัวที่เป็นร้านอาหารมี
หมายถึงหน้า
เป็นร้านอ่ะ
ร้านเดียว
ร้านน่ะเหรอ
ร้านเป็นออนไลน์ที่เป็น Delivery
เป็นออนไลน์ทั้งหมด Delivery ทั้งหมด 70 แล้วร้าน
ประมาณสัก70ครับแต่ก็เป็นร้านอาหารที่เป็นมานั่งทานอย่างเงี้ยมีอยู่ที่เดียวที่ซอยบางนาตราด32ครับ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็คือบ้าน
ก็คือที่บ้านที่อยู่นั่นเลยบ้านภูไข่ดอง
ปูไข่ดองเปิดตั้งแต่
แซ่บมาก
11 โมงถึง4ทุ่ม
คือตอนเนี้ยนะ พวกแบบว่าการขายปูเนี่ยพี่เห็นไหมในโซเชียลเนี่ยมีเยอะ
เยอะมาก
มากๆและหลายเจ้ามากๆเลย
ขออนุญาตครับ
ใช่
พี่พอตอนเนี้ยมีหลายเจ้าขึ้นมาเนี่ยเรากระทบบ้างไหม
เราก็กระทบกับยอดขายเราก็ตกลงมานิดหน่อยเพียงแต่ว่าเรามีอยู่ที่ร้านน่ะ ที่ร้านเรามีอยู่แล้วมันก็คือจากออนไลน์มัน drop ลงเราก็มามีหน้าร้านเราก็ขายได้เงินมากขึ้น
เดือนเดือนหนึ่งนี่ขายได้ประมาณกี่กิโล
ได้มาสัก4 ตัน4 ตัน
โอ้
พี่แมม
ตัน
เป็นตัน
เป็นตันนะ
4 ตันเท่ากับ
สี่ตัน
ไม่มันมีส่ง
4,000 กิโลอ่ะ
ร้านอาหารมีส่งสาขาแล้วก็อยู่
ตายแล้ว
เบ็ดเสร็จ
หลังบ้าน
โอ้ได้เดีย
แล้วพี่โน้ตเนี่ย
ก็
มาก
ทำตรงเนี้ยมากี่ปีแล้วรวมเบ็ดเสร็จเลย
2 ปีกับอีก9 เดือนครับ
พี่แมมถือว่าโตเร็วมากเนาะ
ถือว่าโตเร็วใช่
โอ้เร็ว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 
ครับ2 ปีกับ9
โตเร็ว
เดือน
ถ้าโตเร็วแบบนี้เราต้องระวังอะไรไหมไง
น่าจะระวังเรื่องเงินระวังเรื่องเงิน ที่สุดนะครับ เพราะว่า
ระวังใครระวังใครเรื่องเงินระวังเรา
ระวังใครอะระวังเงินเนี่ยระวังใคร
ระวังตัวผมเอง
หรือระวังเมีย อ๋อ เราจะโกงเมียใช่ไหมเราจะโกงเมีย
คือเงินไม่เคยอยู่กับผมเลยเนี่ยมันต้องระวังมาก
แสดงว่า
ไปอยู่กับเมียหมดเลย
โอ้ยต้องบอกนะ
ไม่เคยอยู่กับผมเลยผมในชีวิต
ต้องบอกนะ
แต่ชมแต่เมียสวยมากเลยนะ
เศร้ามาก
สวยสวย
สวยและเซ็กซี่
สดมากต้อง
เอาไม่ใช่ถูก
สดใช่ไหม
บอกเลยสดมาก
อันนี้เป็นขออนุญาตเป็นแบ่งถ้วยครับ
นี่ น้ำซุปน้ำซุปนี่ไงแบ่งเลยนี่
อีกแล้วเหรอ
เอาอีกแล้วครับ
<laughs> นี่พี่ไอ
ผมเป็นพี่เป็นสายชิมไงพี่ไฮ
ผู้หญิงทำมาหากิน
แล้วไม่กลัวคู่แข่งเหรอพี่ไม่
น้ำปลา
ไม่ต้องกลัวแล้วทุกวันเนี่ยเพราะว่าเขาก็ทำมันก๊อปปี้ไปหมดแล้วอีก
กลัวเหรอ
น้ำหนัก
ใครจะก๊อป
วันหนึ่ง
มือน้ำหนักมือแต่ละคนมันไม่
ก็เชิญใช่ไหม
ไม่จริงมันไม่ได้เรื่องมามือปัจจุบันเนี่ยปูดองผมมีอย.
เหมือนกันใช่ไหม
ส่วนผสมมีอะไรบ้าง
มีร้าน
ไม่ต้องกลัวคนอื่นก๊อปว่าคนข้างๆน่ะ
ส่วนผสมของน้ำปลาดองใช่ไหมครับ
น้ำปลาดองมีอะไรบ้าง
น้ำปลาเรามีน้ำปลาก่อน
อ่า
ประมาณสักเดี๋ยว
วิธีการเลือกน้ำปลาต้องเลือกยังไง
ผมใส่2ยี่ห้อมีหัวน้ำปลากับน้ำปลาที่เป็นยี่ห้อเบสที่เราชอบกิน
โอ้นางบอกจริงๆเว้ย
ก็ไปเลือก
อ๋อ
นางบอก
เอาอันที่เป็นหัว
ใช่
กับอันหัวสำหรับเป็นเบสถูกไหมคะพี่
โดยประมาณเท่า
ใช่
โน้ตจ๋า
ไหร่พี่ใส่ประมาณเท่าไหร่
สมมุติว่าอันนี้10 ส่วนใช่ไหม
10 ส่วน
แต่น้ำปลาหอมมาก
แต่ว่าเราใส่น้ำปลา10 ส่วนเราก็จะใส่น้ำอันนี้น้ำกระเทียมดอง 4 ส่วน
ค่ะ
4 ส่วน
แล้วก็
แล้วอะไรแล้วอะไรต่อฮะ
น้ำตาล
น้ำตาลประมาณ1 ส่วน
หนึ่ง
1 ส่วนว่าช้อนเดียวอย่างนี้ไหมฮะใช่ใส่เกลือประมาณสัก
ช้อนเดียวช้อนเดียว อันนี้กลัว
ครึ่งส่วน
กลัว
เกลือ
เกลีย
มากลัวละ
แล้วก็ใส่น้ำเปล่าเพราะว่า
ปลาแล้วก็เกลือ
เทคนิคของเขาคือเขาใช้2น้ำปลากับอีก1เค็มคือเกลือเท่ากับ3 เค็มมันก็เลยจะไปตัดกันเนาะ
ไม่เค็ม น้ำปลา ครับ ครับแล้วก็น้ำปลาประมาณสัก4 ส่วนแล้วก็ต้มในไฟ
ค่ะ
มันก็จะเอาต้มในไฟให้มันเดือด แล้วก็ดองได้เลย
นานไหมนานไหมฮะดองนานไหมฮะ
เพื่อ ดองขึ้นอยู่กับว่าอย่างตัวเราเองเรามีห้องเย็นใช่ไหมครับ เราก็แช่ในอุณหภูมิปกติขึ้นอยู่กับไซส์ ตัวใหญ่ก็แช่นอนหน่อย
ไซส์ของปู
เนี่ยมาเอาออกไหม
คือเวลาผมแกะให้ดูว่าเวลาเราแกะปูเราทำยังไง
จริงแล้วดูยังไงคะว่ามีไข่หรือไม่มีไข่คือปูถ้าดูคนอะดูไม่ยากแต่ดูปูดู
ได้
ดูคนดูยังไงคะ
เอาดูปูกันดูปูกันครับ
ดูปูก่อนละกันเนาะ
ปูไข่เนี่ยโดยส่วนมากตะปิ้งก็จะเป็นตัวนอนเอานอนแบบนี้ฮะเอาง่ายๆเวลาไปซื้อแม่ค้าทุกคนเขาจะทำอย่างนี้เขาจะแง้มตรงนี้ให้เราดูว่าอ๋อมันมีไข่หรือเปล่า เห็นสีส้มที่เห็นเลย แต่ประเด็นคือ มันเต็มหรือเปล่า ไม่ใช่เราเปิดมามันมีสีส้มเปิดมาเห็นมีไข่แต่ไข่นิดเดียว เราต้องกดตรงนี้ครับ กดตรงกลางตะปิ้งอย่างนี้
อ่าฮะ
กดดูว่าถ้าเกิดว่าเขาตึงอย่างนี้เต็มอย่างนี้แปลว่าไข่มันต้องเต็มท้อง
อ๋อนี่คือวิธีการดู
เพราะมันมีสีส้ม
วิธีการดู
โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อุ้ยไข่เยอะมากอ่ะ
นี่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ
โอ้ยนี่เยอะเจ๊ไหม
แต่ขี้โคลนมันจะเยอะมากเลยเห็นไหมพี่
นั่นน่ะสิแล้วทำไงอ่ะ
เราก็จะขัดจนมันสะอาดแล้วก็มาแช่น้ำปลา
เห็นไหมกว่าจะได้กินเห็นไหมเขาต้องไปขัด
ขัดแล้วนี่ผมตัดให้ดูนิด
จริง ๆ ปูอันนี้ปูต้องเป็นปูอร่อยต้องอันดามันอ่าวไทยต้องมีไหมมี
ปูอร่อยที่สุดต้องเป็นปูฝั่งอ่าวไทย
เพราะ
ว่าพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยของเราเนี่ยมันเป็นชายโคลนมันเป็นป่าชายเลนนะพี่เป็นโคลนปูจะอยู่ธรรมชาติ ถ้าเกิดว่าเป็นฝั่งอันดามันเนี่ยมันเป็นผาหินทรายอ่ะน้ำมันลึกปูเขาไม่ลอกคราบกลิ่นเขาก็จะไม่หอมเหมือนฝั่งเรา เพราะว่ามันกินฉี่กินอึมันอยู่ในตัวเขาอะ
เวลาเลือกปูมันก็ต้องดูเห็นไหม
ดูสิดูขนาดนั้น
คุณผู้ชมค่ะจริง ๆ เวลาเราจะทำมาหากินเนี่ยมันต้องรู้อันนั้นให้ถ่องแท้เราถึงจะแบบทำไปแล้วไปในทิศทางไหนพูดมาตอบได้อะไรอย่างเงี้ย
ต้องรู้จริง
เอางี้
เดี๋ยวนี้ดึงออกแล้ว
เดี๋ยวหนูขออนุญาตนิดนึงได้ไหมฮะวันนี้มี
จะเอาปูกลับบ้าน
ไม่ใช่ อันนั้นมันแน่อยู่แล้ว
อันนั้นจะไม่ขออนุญาต
อันนั้นไม่ขออนุญาตค่ะ
เหรอ
จะบอกพี่แบบว่าวันนี้จะมีน้องสาว
มาช่วยชิมมาช่วยชิม
ชิมนิดนึงน้องสาวหน้าเด็กตลอดกาล
เอาใครล่ะใคร
น้องยุ้ยปัทมวัน
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะถือจานมาด้วยเลย สวัสดีค่ะ
แล้วคนนี้ใครเนี่ยน้องยุ้ยใคร
น้องสาวค่ะ
น้องสาว
ใช่ไหมลูก
โตแล้วพิมมี่
สาวแล้ว
นี่ลุงโน้ต
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พาลูกมาทานข้าวนอกบ้าน
พิมมี่ทานอาหารทะเลไหมลูก
กินได้ค่ะ
หนูเป็นคนอ๋อกินได้นิดๆหน่อยๆถ้าพูดถึงอ่ะปูกุ้งห้อยจ้อหนูชอบอันไหนลูก
ชอบอันไหนคะลูก
ส่งไลน์มาบอก
หนูเลือกอันไหนลูก
ชอบ
คือลักษณะชอบหมดแล้วเลือกไม่ถูก
ถ้าถามแม่เนี่ยแม่ชอบหมดเลย
แม่ชอบอะไรแม่กินอะไรมั่งอย่าให้แม่ชิมเดี๋ยวให้แม่
ผมว่าทานห้อยจอดีกว่าทานง่ายดี
ป้าตักให้เลย
ขอบคุณค่ะ
พี่โน้ตค่ะถ้าอยากทำอาชีพนี้แบบพี่โน้ตบ้างเนี่ยทำไง
อย่างแรกก็คือว่า ต้องเป็นคนชอบทำกับข้าวก่อนเพราะว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่างานทำอาหารเนี่ยเหนื่อยมาก
ค่ะ
แต่อย่างผมเหนื่อยแต่ได้ตังค์ก็ยังโอเคอยู่ ถ้าเหนื่อยไม่ได้ตังค์อาจจะเหนื่อยมากเหนื่อยได้ตังค์ก็คือโอเคอย่างที่สองคือว่าต้องมีความตั้งใจจริงนะเพราะว่าถ้าเกิดเราทำอาหารเนี่ยมันคือสิ่งที่ไว้คนทานถ้าเราไม่ตั้งใจไม่ใส่ใจเนี่ย ธุรกิจเราก็คงไม่เจริญเติบโต
แต่ที่รู้ๆมาคือคุณโน้ตกับภรรยานี่มีความเพียรและพยายามมากเพราะว่ากว่าจะสำเร็จได้
ก็เริ่มจากปูสี่ตัวพี่ดู
ทำในคอนโดเขาไม่
ขายได้แค่สี่ตัวน่ะ
ไม่ด่าพี่เพราะปูไปให้ข้างห้องหมด
อ๋อเหรอทำในคอนโดได้กลิ่นมันแรงมากพี่โน้ตถ้าสมมติว่าอยากไปที่ร้านอะไปยังไงอะ
ไปร้านอยู่ที่ซอยบางนาตรา 32ครับ
32
ตรงข้ามกับเซ็นทรัลบางนา
กำลังกินอยู่เนี่ยทุกคนหิวอ่ะมีโปรนะ
มีครับเมื่อกี้ภรรยากระซิบมาแล้ว
เท่าไหร่
โปรโมชั่นกั้งดอง
กั้งโอ้กั้งก็ชอบ
ลูกค้า 20 ท่านแรกที่มาจากรายการของพี่หนุ่มแหม่ม
ผู้หญิงทำมาหากิน
มากิน เราจะแจกกั้งดองมูลค่า 350 บาททุกโต๊ะ ต่อให้มากินข้าวผัดจานเดียวก็แจก ข้าวผัดจานเดียว 120 ก็แจก 250
เพียงแค่คุณเอ๋ยว่าเนี่ยพี่ตามมาจากรายการผู้หญิงทำมาหากินเลยนะ ได้เลย
ไปเลยพี่ตั๊กจะส่งทีมงานไป 20 คนเลยพี่ ซื้อน้ำเปล่า 20 ขวด
ตายแล้วตักส่งไป 20 ถ้าเราคนที่ 21 แล้วทำไงอะ อด
ไปขอโต๊ะที่ 20 กิน
ได้ครับ
อร่อยไหมลูกเป็นไงอร่อยไหมอร่อยไหม
Delicious
อร่อย
Delicious
Delicious
เนี่ยให้กูพูดภาษาอังกฤษ
ผู้หญิงทำมาหากิน
ขออัปเดตก่อนเลย อัปเดตคุณแม่เป็นยังไงบ้าง
ก็ถ้าทั่วไปก็ทรง
ถือว่าทรงเนาะ
ใช่ค่ะแต่ว่า มันก็จะมีบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะถ้าบางช่วงถ้าติดเชื้อก็จะมีทรุดลงไปอะไรเงี้ยค่ะ
กี่ปีแล้วน้องยุ้ยที่คุณแม่
เฉพาะที่โรงพยาบาลล่าสุดนะคะเกือบ7 ปีแล้วอะค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันเห็นบอกว่าบางทีเนี่ยอยากทำอะไรที่มันดูใหม่ๆขึ้นอย่างเช่นอยากเรโนเวทบ้านหรืออยากต้องทำอะไรที่มันเหมือนสบายตัวเหมือนพวกเราอะอิสระมากขึ้นอะต้องระมัดระวังมากขึ้น
ใช่คือต้องระมัดระวังทุกย่างก้าวในการใช้ชีวิตเพราะเราไม่รู้อะไรเลย
เพราะภาระเราเยอะกว่าคนอื่น
ใช่ค่ะใช่
ยุ้ยพี่ทักถามนิดนึงหนูผ่านช่วงอย่างนั้นมาได้ยังไงอ่ะแบบโดยวิธียังไงอ่ะ
คือ ยุ้ยโชคดีที่เป็นคนแบบ ปลดล็อกตัวเองได้ง่ายอะไรเงี้ยค่ะยุ้ยจะไม่ค่อยจมอยู่กับอะไรนานๆอย่างเช่นแบบสมมติว่าวันที่รู้ว่าคุณแม่เป็นอะไรแล้วระยะเวลาแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือไปกับคุณพ่อแล้วก็ จะรู้สึกแย่อยู่ตรงนั้นแต่พอขึ้นรถปุ๊บเนี่ยยุ้ยก็จะแบบ ก็จะเปลี่ยนเรื่องแล้วก็จะไม่พูดเรื่องนี้กันในรถอีกเลยยุ้ยก็จะไม่พูดกับคุณพ่อซ้ำๆอะไรแต่ว่าจะชวนคุณพ่อคุยเรื่องอื่น
น้องยุ้ยถือว่าเป็นครอบครัวตัวอย่างของคนวงการบันเทิง
ค่ะ
ที่ดูแล take care และครอบครัวอบอุ่นมาก
ทำมาหากินตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่
เนาะเห็นตั้งแต่เด็กอ่ะ
ยุ้ยก็ทำมาหากินตั้งแต่
ใช่
เด็กเลยตั้งแต่เท่าไหร่นะลูก
คือถ้าเริ่มเข้ามาเรื่องแรกจริงๆอะ11 ขวบค่ะใช่
เราก็เห็นเขาก็จึงดูเขาเป็นเด็กอยู่
พี่มี่กี่ขวบลูก
กี่ขวบคะ
9 ขวบค่ะ
โตกว่าพี่มี่นิดเดียว
ใช่
นึกออกไหมโตกว่าพี่มี่
ด้วยหน้าด้วยนะด้วยหน้าด้วยนะ
ทำมาหากินแล้วอ่ะยุ้ยอ่ะใช่
เดินหน้าหนูก็ยังเด็กอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลา
เนาะยุ้ยดูแลตัวเองยังไงอะในเรื่องแบบ
ยุ้ยนี่อายุเท่าไหร่ไปแล้ว
ยุ้ยพี่ถามจริงเคยคิดจะแก่เขาบ้างไหม
คนบ้าอะไรหน้าแบบ
มันผ่านช่วงแบบ
ตลอด
ปีนี้
จริงๆอะเราอะออกเทปก็ไล่เรียกพวกพี่นะจะว่าไปอะ
จริงๆค่ะจริง
ทำไมพวกเราเลยวะ
จริงๆปีนี้นะคะก็42ย่าง43แล้วค่ะ
ตายแล้ว
ใช่ค่ะแต่ว่าคือแบบ
บอกอายุกันเบ้าหน้าคนละเรื่องเลยนะคุณแม่
หนูอ่ะคือจริงๆแล้วหนูเป็นคนไม่ค่อยได้แบบ ใส่ใจตัวเองอะไรเงี้ยถ้าใส่ใจก็ใส่ใจแต่หน้ากับผิวมาตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าพอผ่านช่วงท้องตอนช่วงท้องเนี่ยโอ้โหมันมาทุกอย่างเลยคือแบบตั้งแต่รูปร่างอันนี้ไม่ต้องพูดถึงมาอยู่แล้วผิวพรรณไปหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วกับสิ่งที่แบบไม่คาดคิดเลยว่ามันจะมาก็คือผม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าหนูเป็นคนผมหนามาตั้งแต่เด็กแต่พอท้องสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะผมเริ่มร่วงใช่ค่ะแต่ว่าเราก็ยังแบบสบายใจอยู่เพราะว่า
เขาบอกว่าคนท้องผมร่วงทุกคนเลยเหรอ
ใช่พอคลอดปุ๊บก็ยังร่วงอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
นี่ทำไมอ่ะ
คือจริงๆเรายุก็แบบคิดว่าโอเคมันอาจจะเป็นเพราะเราทำผมมาตั้งแต่อายุ11อะไรเงี้ยคือเด็กเข้าวงการอะไรเงี้ยค่ะก็โดนสารเคมีอะไรเงี้ยมันก็เลยสงสัยจะไปใหญ่เราก็เริ่มกังวลเพราะว่าเวลาเดินไปตามบ้านเนี่ยค่ะเส้นผมหนูเต็มบ้านเลยแล้วเวลาสระผมเนี่ยมันจะชัดมากอะไรเงี้ยเวลายุสระผมนี่ผมเป็นกำตามท่อน้ำอย่างเงี้ยยุ้ยเคยแบบ
เยอะขนาดไหน
หมดเลยค่ะคือยุ้ยเคยแบบเยอะจนรวบมาทั้งหมดแล้วก็ลงมาถามโด่งว่าเธอว่ามันเยอะไหมอะไรเงี้ยคืออยากจะรู้ว่าคนอื่นอ่ะเห็นว่าอันเนี้ยมันเยอะไหมอะไรเงี้ย
ผมร่วงมาก
ค่ะ
แม้แต่ถึงตอนนี้ก็ตามอ่ะ
เพราะว่าปกติหนูผมหนาแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยก่อนหน้านี้ที่แบบยังไม่ได้มาเจอเซน Hair Tonic หนูทำผมทรงประจำอ่ะทรงแสกกลางแล้วก็มัดอ่ะแล้วมาเห็นในรูปคือแบบ แสกของหนูว่ามันเหมือนเลนถนนเลยอะค่ะ
มันเห็นหนังหัว
เป็น8 เลนเลย
ช่างเขาเซาะร่องให้เปล่า
ไม่ได้ซ้อค่ะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหไม่ได้แล้วแต่ก็ยังโชคดีที่มาเจอคุณหนึ่งใช่ค่ะคุณหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์เซน Hair Tonic ซึ่งเขาเนี่ยปัญหาหนักกว่ายุ้ยอีกอะค่ะคือแบบเขาแบบเขาร่วงลงไปตรงเนี้ยเป็นแบบ
เป็นดวงเลยเหรอหนู
โหว่เลยอะค่ะแล้วก็คือจริงๆเขาเป็นแบบ เป็นผู้ชายแบบหน้าตาดีเลยนะแต่พอผมร่วงไปเนี่ยทุกคนเวลาผมบางเนี่ยมันดู
จะดูมีอายุ
สำคัญนะเส้นผมมันสำคัญ
ใช่ค่ะแล้วคุณหนึ่งเขาก็ใช้เนี่ยค่ะเซน Hair Tonic อะไรเงี้ยกับแชมพูประมาณ 2-3 เดือนเขาก็ให้เราดูคลิปเลยค่ะโอ้โหมันแบบ มันเห็นมากชัดเจน
แสดงว่าเขาถ่ายทุกครั้งที่เขาเก็บไว้หลังใช้
จนเขาทำแบรนด์เอง
ยุ้ยมั่นใจขนาดไหนถึงได้ตัดสินใจ
ส่วนหนึ่งที่มั่นใจเพราะว่าคุณหนึ่งทำแบรนด์เองเพราะใช้ตัวนี้แล้วยุ้ยเห็นคลิปคุณหนึ่งถึงความเปลี่ยนแปลงนั่นคือหนึ่งที่มั่นใจสองก็คือเซน Hair Tonic เขาได้รางวัลด้วยอะค่ะก็คือมีรางวัลการันตีเราก็เลยมั่นใจเพราะว่าเซน Hair Tonic เนี่ยนะคะตัวที่พี่ไฮถืออยู่นะคะได้รางวัล Asia Best Product สาขา Beauty Award ปี 2017 นะคะแล้วสารสกัดหลักของเซน Hair Tonic เนี่ยก็คืออานาเกนตัวนี้ก็ได้รางวัลก็คือรางวัล Advanced Ingredient Award ปี 2014 จากสวิตเซอร์แลนด์ด้วยอันนั้นก็เลยแบบโอเคมั่นใจแล้วมันก็ยังมีสารสกัดที่สำคัญอีกอย่างเช่นคาเฟอีนคาเฟอีนเนี่ยเราไม่รู้มาก่อนเลยว่าช่วยในเรื่องของ การป้องกันการหลุดร่วงของเส้นผมด้วยอะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะแล้วก็ยังจะมีตัวไฮเคล่าช่วยเรื่องความชุ่มชื้นของหนังศีรษะอะไรเงี้ยค่ะป้องกันรังแคด้วยอะไรเงี้ยขนาดผ่านการทำมายุ้ยบอกว่าเมื่อก่อนไม่ใช่แบบนี้นะช่วงก่อนหน้านี้แต่ว่ายุ้ยใช้เป็นประจำทุกวันวิธีใช้ง่ายมาก
มีแชมพู
ยุ้ยจะใช้แชมพูนะคะเซน Anti Hair Loss แชมพูก่อนสระเสร็จนะคะก็ให้แห้งหมาดๆนิดนึงก็จะฉีดเซน
สระได้ทุกสภาพเส้นผมเลย
ได้หมดเลยค่ะฉีดเซน Hair Tonic ไปบริเวณที่มีปัญหายุ้ยก็จะแหวกเลยตรงไหนที่ขาวๆเยอะๆยุ้ยก็จะเน้นๆใช่ค่ะแล้วก็แบบ
นวดเหรอหนู
ทั้งหัวใช่ค่ะแล้วก็นวดแป๊บเดียวมันก็ซึมเข้าไปเพราะว่าเขาไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีน้ำมันไม่มีความเหนอะหนะเลยแล้วก็ไม่แสบไม่มีแอลกอฮอล์
ทิ้งไปเลย
ไปดูความแตกต่างไหมเรามีภาพให้ดูใช่ ว้าว
ตายแล้วแล้วมีแจกบ้างไหมมีแจกบ้างไหมวันนี้
เดี๋ยว คุณข้าม process มากเลยข้ามช็อตมากเลย มันต้องถามว่าหนูมีโปรโมชั่นอะไร อยู่ๆหนูมีแจกไหมแล้วไปเล็งจะเอาของเขาอย่างเดียวเลย
เอาโปร
หนูมีโปร
อยากจะบอกว่าอยากจะมาแชร์จริงๆ เพราะยุ้ยใช้เป็นประจำทุกวันนะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเปิดใจกับเซน Hair Tonic แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยหันมาดูแลเส้นผมก่อนที่มันจะเกิดปัญหาเยอะเพราะว่ามันไม่ได้ใช้เวลาแค่ 3-4 วันแล้วมันจะขึ้นโปรพิเศษวันนี้แต่ว่าให้สำหรับ 30 สายแรกที่โทรเข้ามา
รีบเลยรีบเลย
ก็คือรับโปรซื้อ 2 แถม 1 ในราคา 2,690 บาทไปเลยค่ะซึ่งจะได้นี่เลยค่ะเซน Hair Tonic แบบนี้ 2 ขวด ซึ่งขวดเดียวเนี่ยก็ 2,590 แล้วนะคะ แต่ว่าได้ 2 ขวดนะคะ แล้วก็ยังได้แถมนี้ค่ะเซน Anti Hair Loss แชมพูอีก 1 ขวด ซึ่งแชมพูขวดนี้นะคะ 1,690 บาท ทั้งหมดเนี่ยอันนี้ 2 อันนี้ 1 เนี่ยรวมเกือบ 7,000 นะคะ แต่วันนี้นะคะโปรพิเศษลดให้เกินครึ่งเหลือแค่ 2,690 บาท
โอ้ยไม่มีอีกแล้ว
มากค่ะ เพราะว่าคุ้มขนาดนี้ก็เลยต้องขออนุญาตทุกคนนะคะ ท่านที่โทรเข้ามาเนี่ยให้สายละ 2 เซตเท่านั้น ใช่ค่ะรีบโทรเข้ามานะคะที่ 02 263 5997 นะคะ หรือว่า Line @WMTV นะคะ หรือว่าสแกน QR code หน้าจอได้เลยค่ะ ให้สำหรับ 30 ท่านเท่านั้นนะคะ
หมดแล้วหมดเลยนะ
หมดแล้วหมดเลยเพราะว่า
หมดแล้วหมดเลย
เอาไฮรีบโทร
ใช่ใช่แล้วฝากความห่วงใยไปถึงคุณแม่
ขอบคุณ
ฝากความคิดถึงไปถึงคุณพ่อคุณจะฝากอะไรถึงผัวเขาไหมพ่อเขาเนี่ยพ่อเขา
พ่อสบายดีไหมลูกพ่อสบายดีไหมลูก
วันหลังเอาโด่งมาด้วยนะ
ติดตามตลอด
ได้ค่ะ
ให้กำลังใจครอบครัวหนูเสมอลูกเนาะให้กำลังใจครอบครัวหนูเสมอ
เก่งมาก
เป็นเด็กดีนะลูกเนาะวันหลังหนูโตแล้วมาเป็นพิธีกรกับป้าเอาไหมลูกเอาไหม
ลูกป้ายังอยู่กันไหมเปล่าก็ไม่รู้นะ
มาหากินทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ